ต่อมาเลยจ้า อันนี้ก็ต้นมะขามเทศ สวยงามใหญ่เพราะว่าติดอยู่แม่น้ำ เพิ่นก็ได้กินน้ำประจำได้อุดมสมบูรณ์จ้าเพื่อนๆเพราะว่า ต้นมะขามเทศนี่ บ่มีแรงเลย ว่าอยู่ริมสระน้ำก็ได้ หากก็ได้ช้อนใช้ไปกินน้ำอย่างอร่อยอร่อย <laughs> จ้าเพราะว่าการใช้ชีวิตก็ต้องบ่ประมาทเพราะว่าถ้าพลาดแล้วก็พลาดเลยได้จ้าเพื่อนก็จังเรื่องเมื่อกี้เรื่องเกี่ยวกับ งัวน้อยเลยจ้าเพราะว่าต้องสามารถ ย่างได้เร็ว ภายในบ่เกิน3 ชั่วโมงคันบ่จังสั้นก็คันอาศัยอยู่ในป่าก็จะต้องถือสัตว์ร้าย มากินได้แม่ก็จะต้องเอาชีวิตรอดคือกันจ้าก็จะต้องหนีภัยหนีมัน แม่สิมาสู่แม่ก็จะต้องตายไปพร้อม <laughs> ก็เป็นการใช้ชีวิตการเข้าใจชีวิตเองโดยอัตโนมัติจ้า เพราะว่าคนเฮาเป็นสิ่งมหัศจรรย์อันดับหนึ่งของโลกเกิดมา กว่าจะเดินได้ก็บ่ต่ำกว่า 8-9 เดือนหรือว่าเป็นปีแต่ก็พอจะเดินได้แล้วก็สามารถที่สิสรรสร้างหรือว่าเป็นผู้ควบคุมหลายๆอย่างจ้าเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นการเล่าสู่กันฟังซึ่งเพื่อนๆก็ฮู้อยู่แล้วล่ะจ้า เพราะว่าเรื่องเล่าเกี่ยวกับผลประโยชน์หรือว่าการที่เกิดขึ้นในตอนนี้คือเรื่องเล่าเกี่ยวกับการประท้วงหรือว่าต่างๆนานาบนประเทศของเฮาหรือเรื่องต่างๆเกี่ยวเนื่องกันจ้าการใช้ชีวิตโดยมีปัญญาโดยความฉลาดก็สิทำให้หลายๆคนประสบผลสำเร็จได้ที่ประสบผลสำเร็จได้ก็ต้องมีรายละเอียดปลีกย่อยได้จ้าเพื่อนๆบ่แม่นว่าพยายามอย่างเดียวความพยายามก็ต้อง มีเหตุมีผลได้จ้าว่าเป็นไปได้บ่แบบนี้เป็นไปได้บ่อีหยังจังซี่จ้าการใช้ชีวิต เรื่องเล่าวต่างๆนานาเรื่องผลประโยชน์เพราะว่ามนุษย์นี่ก็แบบว่ามี กิเลสตัณหาปรับผสมผสานจ้า 90% กับอีก 10% เนี่ยก็บ่อยผู้เพิ่นปฏิบัติธรรมผู้เพิ่นที่ว่าเพิ่นได้ละได้อีหยังนะจ้าเพื่อนๆแต่ว่าเกิดมาแล้วก็ เกิด การอัตโนมัติเลยจ้าเกิดการหิวเกิดการต้องกินต้องดื่มต้องให้อิ่มความจริงอันสูงสุดก็คือว่าประสบการณ์ชีวิตของเขาเองนั่นแหละจ้าที่ว่าบ่อยๆจ้าเพื่อนๆก็ใช้ชีวิตกันไปอยู่กับสิ่งแวดล้อมอยู่ในโลกมนุษย์ใบนี้หลายๆคนแนมขึ้นไปบนฟ้าเนี่ยก็ขึ้นก็สิ เกิด ความสงสัยนะจ้าบางคนเพิ่นสงสัยไปก็สิว่าเอ้าคือจังมีดวงดาวหลายแท้ มันบ่แม่นแต่มีกลุ่มของพวกเฮาตัวมีชีวิตอยู่กลุ่มเดียวจังซี่นะจ้าเพื่อนแนม ขึ้นไปบนท้องฟ้าขึ้นเดือนมืดเนี่ยก็สิบ่เห็นถ้าว่ามื้อใดท้องฟ้าปลอดโปร่ง เหลียวขึ้นไปเนี่ยก็เห็นดวงดาวมากมายสุดแสนที่จินตนาการบางคนเพิ่นเอา ศาสตร์เอาหยังว่าปูนอนเบิ่งหยังก็ขึ้นเพิ่นก็ได้อรรถรสแล้วก็สร้างจินตนาการของเพิ่นพูนข้างสูงไปพุ่น มันคือจังไอ้ มีหยังแหน่บ่น้อจังซี่เหมือนดวงอาทิตย์ที่อยู่อย่างห่างจากโลกเฮานี่ คือฮ้อนแท้ คันมาอยู่ใกล้ๆสิเป็นจังไดจะเกิดความคิดจินตนาการจ้ะเพราะว่าการใช้ชีวิตก็ผสมผสานไปเช่นนั้นเองจ้ะเพื่อนๆเพราะว่าต้องมีปัจจัยสี่เครื่องป้องกันตายบ่ให้ตาย อาหารที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคนี่แหละจ้า บางคนเพิ่นก็เว้าว่าโอ๊ย เว้าแบบนี้คนก็ฮู้อยู่จ้าแต่ว่าก็เป็นการใน เว้าเพื่อเป็นความเข้าใจอาจารย์เพื่อน กับการใช้ชีวิตกับ ผสมผสานกันไปแต่ละคนก็มีพื้นฐานหรือว่าต้นทุนชีวิตบ่คือกันจ้ะก็หมายความว่าเกิดมาอยู่ในครอบครัวที่เป็นแบบนี้ครอบครัวที่เป็นเว้าม่วนเว้าอ่อนแล้วก็มี อาหารบ่ขาดแคลนบางคนก็เกิดมาในครอบครัวที่ขัดสน เว้าจ้ากระโชกโฮกฮากแต่ว่าสิ่งที่เหมือนกันก็คือ รักสุขเกลียดทุกข์ความหิวอยากบรรเทาให้หายหิวจังซี่ล่ะจ้า <laughs> ก็เป็นไปไผบ่เจอสัมผัสเรื่องราวแบบนั้นบ่ฮู้หรอกจ้าบ่ว่าแต่คนตาบอดบ่ว่าแต่คนพิการ ต่างๆนานาบางคนเพิ่นก็แบบว่าฟังไปเพิ่นก็ ซื่อๆแบบว่ามันบ่ถือกระโจเจ้าของอะไรจ้าเพื่อน มันก็สิบ่สามารถตื่นรู้หรือเข้าใจได้เพราะว่าบ่ได้เป็นแบบนั้นบางคนตาบอดเพิ่นก็ เป็นแบบไหนน้อบางคนพิการปัญญาอ่อนเป็นแบบไหนน้อเพราะเขาบ่ได้เป็นแบบนั้นจ้ะแต่ก็เว้าล้อเลียนให้สนุกสนานกันไปว่าคนตาบอดก็เมียได้คือกัน <laughs> ก็ว่าว่านี่ ไปจ้าสนุกสนานกันไป ครับการใช้ชีวิตก็ต้องมีทักษะชีวิตมีการ ปัญญาเข้ามาแทรก บ่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใดๆจ้า เข้ามาแทรกนี่ก็บ่แม่นว่าสิเป็นแต่ศรีธนญชัยเด้อจ้าเอาแต่ตัวรอดเอาเจ้าของจังซี่ล่ะจ้า เอาแต่ผลประโยชน์เจ้าของอย่างเดียวบ่สนใจของคนอื่นจังซี่มันก็ถือว่าทำให้เสียหายได้ อันนี้ก็หลายๆคนเขาก็ฮู้เรื่องแบบนี้อยู่แล้วจ้า อยู่ให้มีความสุขอยู่กับโลกใบนี้แล้วเพราะว่า ในประเทศบ้านเมืองของเฮานี่ก็ถือว่า ภัยพิบัติเนี่ยก็ถือว่าบ่หลายแห่งซ้ำบางประเทศที่เพิ่นอยู่ใกล้ๆกับภูเขาไฟหรือว่าอยู่ใกล้ๆแผ่นดินไหวอยู่ว่า ความหนาวเหน็บอีหยังจังซี่ล่ะจ้าหิมะขึ้นจนสูงซ้ำเอิกซ้ำแอวจังซี่ล่ะจ้าเพื่อนๆ ก็เป็นเช่นนั้นเองก็เหมือนกับเว้าเรื่องต่อแต้นนี่ล่ะจ้าก็ต้องมีความฉลาดว่าต้องอยู่ห่างขนาดใด เฮาขันไปอยู่ใกล้เขาก็สิมีเส้นมีซื่อของเขาเองเขาก็สิรู้สึกว่าเหมือนเขาโดนรุกรานเขาก็สิบินต่อมาแล้วก็ลุ่มเสมอจันทร์ในทันทีเสมอจันทร์ก็สิสลบ <laughs> ลงไปเพราะว่าต่อแต้นขนาดใหญ่เลยจ้าเพื่อนๆตรงนี้ก็จะเป็นฐานจุดบั้งไฟเด้อจ้าบั้งไฟจะเป็นบั้งไฟหมื่น บั้งไฟหมื่นก็เป็นหมายถึงว่าบั้งไฟลำบ่ใหญ่แฮงปานใดน้ำหนักก็สิประมาณสัก40 กิโล 30 กิโลนี่แหละจ้าเพื่อนๆ เพราะว่าบั้งไฟแสนเนี่ยก็สิหนักขึ้นไปอีกเป็นเกือบ100 กิโล ถ้าบั้งไฟล้านนี่ก็ น้ำหนักก็สิเป็น100 กิโลขึ้นไปเลยจ้าเพื่อนๆ ตรงนี้ก็สิเป็นที่ ยิ่งฐานบั้งไฟที่ของประจำหมู่บ้านที่เสมอจันทร์ผักอยู่นี่จ้าหมู่ 3หมู่ 16ปกติได้เอาบั้งไฟมาใส่ไว้น้ำตรงนี้
จ้าบั้งไฟ นี่จ้า บั้งไฟตัวนี้จ้า
สดชื่นแจ่มใสบรรยากาศดีๆกับมื้อนี้เสมอจันทร์กับ เว้านานาสาระเล็กๆน้อยๆได้เสมอจันทร์ก็ได้ฟังก่อนถึงเพื่อนๆก็เจอกันในคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า